รู้หรือไม่เมื่อไหร่ที่คุณถึงจะได้รับเงินจากกรมธรรม์ประกันชีวิตของคุณมากกว่าค่าเบี้ยประกันที่คุณจ่ายไปแล้วทั้งหมด สมมุตินะครับถ้าคุณจ่ายค่าเบี้ยประกันที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อปีเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีตามสัญญาแล้วคุณจะได้รับความคุ้มครองไปตลอดชีพนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าประกันชีวิตแบบตลอดชีพซึ่งเป็นแบบธรรมดาทั่วไปคุณจะต้องจ่ายเงินไปทั้งสิ้น สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับทั้งหมด ยี่สิบ ปีนี้ แล้วประกันชีวิตแบบนี้มันจะมีมูลค่าเวนคืนหรือมูลค่าเงินสดนะครับที่มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปีนะครับรู้ไหมครับว่าคุณต้องใช้ระยะเวลากี่ปีมูลค่าเงินสดเนี้ยมันถึงจะมากกว่า สองแสนสี่หมื่น บาท จากการวิเคราะห์เจาะลึกของผมนะครับผมพบว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะครับระยะเวลาโดยเฉลี่ยที่จะเป็นจุดคุ้มทุนตรงนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ปีนะครับ แต่ถ้าคุณ ไปทำประกันชีวิตอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นแบบใหม่กว่าที่เขาเรียกว่า Unit Link จุดคุ้มทุนหรือระยะเวลาคุ้มทุนของคุณจะสั้นลงไปมากเลยครับเหลือเพียง สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีเท่านั้นดูจากกราฟข้างหลังผมนะครับกราฟแท่งสีน้ำเงินนี่จะเป็นแบบที่เป็นแบบเก่านะครับส่วนแบบสีส้มเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลาคุ้มทุนของแบบใหม่นะครับมันจะต่างกันมากนะครับซึ่ง Unit Link เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ระยะเวลา คุ้มทุนมันสั้นลงก็เพราะว่ามันนำเบี้ยประกันที่คุณจ่ายไปเนี่ยไปลงทุนในกองทุนรวมตามที่คุณเอ่อออกแบบไว้หรือว่ากำหนดไว้ตั้งแต่ต้นนะครับดอกผลต่างๆมันก็จะเอามาชำระเบี้ยประกันให้คุณชำระค่าใช้จ่ายในการประกันให้คุณได้ด้วยนะครับทำให้ระยะเวลาคุ้มทุนมันสั้นกว่าเยอะครับหากคุณต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการคำปรึกษานะครับติดต่อโดยตรงไปที่ลิงก์โปรไฟล์ของผมนะครับและอย่าลืมติดตามความรู้ดีๆในคลิปถัดไปสวัสดีครับ